นั่นน่ะ
โอ้ย
มาก่อนเด้อปลาบ่ถือแล้วโอ้ยพ่อตากูโขกหัวดังพวกมันนึง ปลาหักกะซั่น
คืออยู่บ้านเฮา หาปลาหน้าหวาน
นะครับ เบิ่งพ่อตาฟังพุ่นครับผม เพิ่นถืกแต่ละบาทนี่โอ้บาทละ คำว่าโลก็เกือบโลแล้วครับ เบิ่งครับเบิ่ง เอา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 
แต่ย้ายสายก็ถือได้ยาย
พูดอะ
โอ้ยนางนี่ป่าอยู่ไป
ถืกครับ
ไม่ได้บอกเราไปหรืออยู่นี่บ่ถึงเลยนะ
พูดอะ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  บาทมื้อนึงหั่นครึ่งโลครับ
ไปได้แล้วตัวนึง ตึ้ง ได้มาแค่เดียวยาย มันว่าโดดออกได้กินอยู่นี่โดดดู
สะออนครับสะออนตัวปลานะครับฟังพุ่น ถึงสะออนตัวปลาถึงสะออนบาทที่เพิ่นได้ครับผมพุ่นน่ะ
มันเป็นได้เช้าเหรอหรือ ตอนคนมาถามมัน ไอ้ดุนไหมได้16ตัว โอ้ย ว่าจะลงอ่ะยกรถไปยังบ่บ้านข่อยดอกปานไปพุ่น นั่นน่ะ
โอ้ย แต่เสียดายครับผมบ่ได้เข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับ เอา เบิ่งดูครับเพิ่นได้แต่ละบาท โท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 
ยืนตั้งกอหญ้าก็ได้บ่
ยืนได้มันก็มันสิ
ปวดเอว กินก็หลุดลงหลุดลงจะเห็นกี่ผูแล้ว ก็มัดบ่อยู่มัดให้กัน จับยาก
โอ้ยเบิ่งดูครับเพิ่นได้ครับ เป็นตาสะอ่อนครับ